ไม่รู้จริงๆว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ดังต้องมนต์สะกดแห่งความนุ่มสวย
ผมเธอนุ่มมาก
ซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ด้วย Milky Micro Moisturizer ซึมซาบช่วยคืนความชุ่มชื่นให้ผมแห้งเสีย เพื่อผมนุ่มสวยกว่าที่เคยสัมผัส จนผู้ชาย 90 ใน 100 คนต้องหลงไหล แบบเวียซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย
X เมื่อไหร่ได้เรื่อง
แล้วลูกน้อยก็สุขได้นานตลอดวัน เพราะแคร์พิงซอฟกลิ่นหอมใหม่ หอมดอกไม้ติดทนนาน ช่วยเพิ่มเวลาความสุขให้นานขึ้น ขอบคุณแคร์พิงซอฟกลิ่นหอมใหม่
10 มือ10 มือ10 มือแอสซักอีซี่ซักลื่นสบายขยี้ง่ายครับคุณพ่อไม่เปลืองแรงครับคุณนาย10 มือช่วยซัก
ผ้าสะอาดถูกใจต้อง
เลิกเด้งได้แล้วจ้า ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว
เด้งได้เด้งดี ลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง อร่อย โกเด้ง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัว ชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิต ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล ซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณ พัดลมมีร่าประหยัดไฟเบอร์ 5
ที่จำปามันพูดมาถ้าเกิดเป็นความจริงขึ้นมาล่ะ ฉันต้องไปหาอะไรที่บางกอก แม่
อะไรลูกเอ้ย
อะไรฉันจะไปบางกอก
ไปบางกอก
ไปหาเลไล
เลไล
นี่ตกลงทุกคนไม่ห้ามใช่ไหม
ไม่ห้าม
แปลว่าตกลง
ตกลง
งั้นฉันไปนะ
โอ้ยอย่าไปเลยลูก
ฉันจะไปบางกอกฉันจะไปหาเลไล
โอ้
เอาแต่ใจมากเลยเนี่ยฮะ
พูดเล่นแต่จริงแล้วฉันจะไปฉันจะไป
เฮ้ยจะไปทำไมล่ะลูกเอ้ยเอ็งจะไปคนเดียวนะละบางกอกไม่ใช่ที่แคบๆมันทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาวเอ็งจะไปยังไงล่ะลูก
ไม่ต้องห่วงลังเนไรหรอกเพราะว่านางเนไร
นี่ฟังฉันนะ ความจริงอ่ะฉันก็ไม่อยากจะไปหรอกนะไอ้บางกอกอ่ะ
ดีแล้ว
แต่ที่ฉันไปเนี่ยนะ
คิดถึงเลไลใช่ไหม
ฉันรำคาญพวกนี้แหละ รำคาญมากอะไรไม่รู้ฉันจะไป
เดี๋ยว
อย่ามาห้ามฉันจะไปเก็บเสื้อผ้า
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวนี่ตาขันทำยังไงดีลูกฉันจะไปบางกอกแล้วอะ
เราจะปล่อย
เราจะให้มันไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้ไม่ได้
มันไปเห็นภาพบาดตาบาดใจแล้วคิดสั้นฆ่าตัวตายทำไงเนี่ยพี่ขันคิดดิพี่ขันน่ะพี่ขัน
โอ้ยเดี๋ยวที่กำลังคิดอยู่ เฮ้ย นึกออกแล้ว
เอาไงเอาไง
ถ้าเราจะไม่ให้ไอ้กล้าไปมีทางเดียว แกเป็นแม่ใช่ไหม
ก็เป็นแม่ที่ฉันก็
ถ้าจะไม่ให้มันไปแกต้องตาย
โอ้อย่างน้อยก็ต้อง7 วันนะหนู
7 วันหรือไม่ก็
สวด5 วัน6 วัน7 วัน
ต้องไปนิมนต์พระไปหาเครื่องไฟอะ
จะไปไหนได้แล้วก็มันเป็นลูกคนเดียวหนู
เผาเสร็จแล้วเสร็จงานแล้วมันก็ไปไม่ได้มันห่วงบ้านแม่มันตายแล้ว โอ้โหแกเดี๋ยวแกต้องไป
จะให้ฉันตาย
เอาไงเดีย
จะเอายังไงเรายังคิดไม่ออก
เอาแค่ป่วยดีกว่า
ฉันไม่เคยป่วยฉันป่วยไม่เป็น
เอานะก็ลองป่วยดูเพื่อลูก
ไม่เป็นแต่ก็เกิดมาไม่เคยป่วยไม่เคยป่วย
ลองแกล้งป่วยดูดิแม่
มันจะแกล้งได้ยังไงมันจะเหมือนได้ไงเรา
เอางี้เดี๋ยวฉันทำให้ป่วยเอง เฮ้ย
ไอ้ก้า
ไอ้ก้าไอ้ก้าสบายเฮ้ย
แม่ง
เฮ้ยดูดิเดี๋ยวนี่แม่เป็นไรอะเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอะ
ก็นั่นแหละที่แรกยังดีอยู่เลยพอรู้ว่าเองจะไปบางกอกอะแม่เองอะหัวแตกเลย
หัวแตกเลยเหรอ
แกไปกรุงเทพไม่ได้แล้วนะเว้ย
เฮ้ยแต่ฉันต้องไป
เฮ้ยแม่เองหัวแตกอย่างงี้จะไปได้ยังไงต้องดูแม่เองรักษาแม่เอง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะเอาหัวแม่ของฉันเนี่ยนะไปรักษาข้างหน้าก็ได้ไป
เฮ้ย
ไอ้ข้า
ทำไมอ่ะ
เองนี่ห่วงผู้หญิงมากกว่าแม่กันเนี่ยเองต้องอยู่ดูแลแม่เองที่บ้านนี้เรื่องอะไรๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้ไอ้เลงกับไอ้เทิงเนี่ยไปสืบดู ถ้ามันรู้เรื่องอะไรแล้วมาบอกเอง
เดี๋ยวข้าจัดการให้
ตอนนั้นเดี๋ยวข้าจะดูแม่ข้าก่อน
ต้องอยู่ดูแล
ก็ได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ผิวเนียนกระจ่างใสไม่มันวาว ใหม่แป้งผสมรองพื้น L'Oreal White Perfect Pearl แป้งสองสูตรในตลับเดียว ผิวหน้าดูเนียนกระจ่างใสราวไข่มุก แป้งผสมรองพื้น White Perfect Pearl จาก L'Oreal Paris ลดพิเศษ 100 บาท เหลือเพียง 399 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้
เพราะผิวขาวของเจ้าหญิงหิมะ เป็นที่มาของเซรั่มเข้มข้นบำรุงผิวหน้าฟาริสนำเข้าจากญี่ปุ่น ผิวดูเปล่งประกาย ดุจหิมะ ขอแคตตาล็อกฟรี โทร 029171717 ฟาริส by นาริส
รีบไปเถอะลูก ยังมีคราบอยู่เลย ลองมาดูกันค่ะว่าทำไมคราบถึงออกไม่หมด แบบนี้เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ใช้วานิชสิคะ ลองทดสอบด้วยการซักผ้าถังนี้ ด้วยผงซักฟอกอย่างเดียว และอีกถังด้วยผงซักฟอกกับ Vanish Vanish ช่วยขจัดคราบให้สะอาดล้ำลึก แต่ผงซักฟอกอย่างเดียว ซักออกไม่หมด ใช้ Vanish พร้อมผงซักฟอกทุกครั้งที่ซัก
คราวนี้หมดห่วง
ไปแล้วครับแม่
Vanish พลังชมพู ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
ขายดีจังเลย อย่าลืมกินข้าวนะป้า
จ้า ขี่รถดีๆเด้อ
จ้า
คำง่ายๆ ที่กินใจคนไทยเสมอมา อายิโนโมโตะ
เอเชียนสรรสร้างขึ้นเพื่อสาวเอเชียโดยเฉพาะ ผสานสารสกัดล้ำค่าแห่งดินแดนตะวันออก เสน่ห์ความงามจากภายในเส้นผม นุ่มสลวยยิ่งขึ้นทุกครั้งที่ใช้ เอเชียนสองคุณค่าเพื่อสาวเอเชีย
ดีไหม ถ้าทุกเช้าของคุณได้ดื่มกาแฟเข้มข้นสักถ้วย ลองเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าเข้มข้น กลมกล่อม พร้อมทุกเช้า ลองสิครับ 3 in 1
คราบเหงื่อไคลสะสมอยู่คู่สังคมเรามานมนาน สู่ศักราชใหม่ด้วยแอ t แทกเพิ่มพลัง bioactive สลายคราบเหงื่อไคลสะสมถึงเส้นใยม้วนเดียวจบ เชิดหน้าโชว์คอได้แล้วแอ t แทกใหม่ สะอาดจริง สะอาดลึก
ไก่จ้อ5ดาว น่ากินนะ
ไก่จ้อ5ดาว พิเศษไม้ละ 22 บาท ที่ซุ้ม 5 ดาว ถึง 31 สิงหาคมศุกร์นี้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ เข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่ม ชาดอกคำฝอย ตราบ้านสมุนไพร มีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ ยาท่าสีตรากิเลน อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ลอกท่ออยู่มั้งนางทับทิม
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรก็เห็นก้มๆเงยๆเงยๆก้มๆฉันก็นึกว่าดำนาอยู่
อ้าว อีบ้านี่ฉันคนนะไม่ใช่ควายจะได้ดำนา
เขียนจดหมายหาพี่ก้าเขาอีกอะสิ
ก็แน่ละสิฉันน่ะมีแฟนคนเดียวจะให้ฉันเขียนถึงใครล่ะ
ฉันขอถามสักคำเถอะขยันเขียนจัง เขาตอบมาสักฉบับบ้างไหมเนี่ย
ก็ยังแต่ว่าช่วงนี้พี่กล้าก็คงยุ่งๆอ่ะงานเยอะแล้วก็คงจะทำตามสัญญาไง make money เก็บเงินแต่งงาน
เก็บเงินแต่งงานฉันอยากจะรู้จริงๆเลยเขาจะแต่งกับพี่หรือว่าจะแต่งกับนางจำปาอะฮะ
อ้าวมันนี่ปากเสียนะนี่ว่างไหมเนี่ยฮะ
ว่างๆไปไหนอ่ะ
จะพาไปพาหมาออกจากปากกันดิ ปากเสียเขาก็ต้องแต่งงานกับฉันสิแต่งกับนางจำปาได้ยังไงเรา
ทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ
อุ้ย คือ กำลังคิดกันอยู่ค่ะ
คิดอะไรจ๊ะ
คิดว่าจะหนีป้าไปไหนดี
ไม่ใช่ป้านะจ๊ะอาจ้า
คุณอา
คุณอา
แหมอยู่กันมาเดือนกว่าๆยังไม่ชินหน้าคุณอาสักทีอะค่ะ
จะชินได้ยังไงล่ะจ๊ะก็คืออาเพิ่งไปดึงหน้ามาจ้ะ
ไปดึงหน้าสินี่สงสัยไปดึงซะเยอะเลย
ก้นที่ไหนละจ๊ะ
น่าสงสารเนาะ
คุณอามีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าตอนนี้หนูก็มาอยู่กรุงเทพกันแล้วอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ก็ดีนะพี่นะ
ก็ยังไม่รู้จะเรียนอะไรเลยอะค่ะคุณอาพี่เลน
พิไลจ้ะ เดี๋ยวอาจะแนะนำให้กันแล้วกันนะ เดือนที่แล้วเราเรียนทำอาหารกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เดือนนี้เดี๋ยวเรียนแต่งหน้าดีกว่า
เฮ้ยดีค่ะดีดีดีแต่งหน้านี่แต่งหน้าเสริมสวยใช่ไหมคะ
แต่งหน้าศพจ้ะ
โอ้โห
แต่งทำไม
ไม่เอาหนูกลัวผีไปแต่งหน้าศพได้ไงล่ะคะเอาอย่างอื่นจี
ไม่เอาใช่ไหมถ้างั้นเรียนตัดชุดได้ไหมจ๊ะตัดชุด
สตรี
ชุดกงเต็ก
ไม่เอาสิคะเอาดีๆสิคุณอา
อ๋อ เรียนจัดดอกไม้
จัดดอกไม้ใส่แจกัน
จัดดอกไม้จันทร์งานศพจ้ะ
โอ้โห แต่ละอันของคุณอาเนี่ยนะคะทำไมไม่วนเวียนอยู่กับวัดก็ความตายเนี่ยคะ
คนเรามันต้องเข้าวัดเข้าวาบ้างละ
คุยอะไรกันอยู่จ้าสาวๆกำลังพูดถึงพี่มานพหนุ่มรูปงามอยู่ใช่ไหมจ้า เผลอเป็นไม่ได้เลยไอ้เรามันเกิดมาหล่อซะด้วย ไม่วายที่สาวๆจะพูดนินทาถึงเรา
ค่ะ
คุยอะไรกันอยู่จ้า
ก็กำลังคุยเรื่องดอกไม้จันทร์กับงานศพอยู่พอดีเลยค่ะ
เหรอจ๊ะ
ค่ะ
งั้นสงสัยพี่คงเข้ามาผิดจังหวะอาจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่มานพ
สวัสดีจ้าสวัสดีอ้าวคุณป้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณมานพไปไหนมาคะ
อ๋อเพิ่งกลับจากสนามกอล์ฟมาคุณป้า
อ๋อไปตีกอล์ฟเหรอคะ
ไปเก็บลูกกอล์ฟขายครับ
โอ้ ล้อเล่นอยู่เรื่อยเลย
กระเซ้าเย้าแหย่น้องๆมัน
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อุ้ย
ยิ่งเป็นผู้หญิงสาวๆอายุสัก 16 17นี่นะครับมันก็เปรียบเสมือนกีฬาฟุตบอลแหละครับ ผู้หญิงนี่ก็เปรียบเสมือนลูกฟุตบอลลูกหนึ่งผู้เล่นฝั่งละ11คนรวมแล้วก็22คนต่างคนต่างยื้อแย่งลูกบอลลูกเดียว แต่ถ้าผู้หญิงอายุสักประมาณ50หรือ60ปีขึ้นไป ก็จะเปรียบเสมือนกีฬากอล์ฟนี่แหละครับ
ยังไงล่ะคะ
ผู้เล่นลดลงไปเหลือแค่คนเดียว <laughs> ลูกกอล์ฟก็เปรียบเสมือนผู้หญิง วางให้ดีแล้วก็ตีให้ไกลเพีย ตะโกนไล่หลังไปเลยไป มึงจะไปไหนก็ไป ลงหลุมได้ยิ่งดี <laughs> โออินวัน
แหมเข้าใจเปรียบ
กำลังจะบอกสาวๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ละจ้า
นะ
คุณป้าครับ
ทัพทีม
จ๋า
มาหาป้าหน่อยแล้วมานี่
ไปไหนอะคะ
นะวันนี้
ไม่เอา
เร็ว
ก็มีซะใหญ่โต
อ้าว มาอ่ะ
เลไลค่ะ
นั่งสิจ้า
จ้ามีอะไรคะพี่มานพ
ก็ไม่มีอะไรอาจารย์เพียงอยากจะมาถามเลไลว่ามาอยู่กรุงเทพนานแล้วอ่ะเห็นว่าจะเรียนนู่นเรียนนี่อ่ะ
ค่ะ
พี่มานพก็มีอยากจะมีข้อแนะนำอะไรบางอย่างถ้าจะเรียนอะไรก็ต้องตั้งใจเรียนให้ดี
อ๋อ
ว่าแต่ว่าเลไลอยากเรียนอะไรก็บอกพี่มานพได้นะจ๊ะพี่มานพจะเป็นคนดูแลเอง
ก็คือตอนนี้เรื่องเรียนเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
เอ้าทำไมจ๊ะ
แต่ว่าเลไลมีเรื่องจะรบกวนพี่มานพสักนิดนึงค่ะเหมือนเดิม
อ๋อเรื่องจดหมายใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกจ้าไอ้เรื่องจดหมายเนี่ยนะเพราะว่าพี่ก็เป็นคนส่งจดหมายให้กับเรไรทุกครั้งอยู่แล้ว
ค่ะ
<laughs> เอ้ยพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
อิจฉาไอ้หนุ่มคนนั้นจริงๆเลย ที่เรไรเขียนจดหมายถึงเขาอยู่ตลอดเวลา
เฮ้ย พี่มานพนี่พี่มานพพูดเหมือนแบบรู้ความจดหมายเลยนะคะแอบอ่านจดหมายเลไลเหรอคะ
อ๋อพี่ไม่ได้แอบอ่านค่ะพี่ขโมยแกะดูต่างหากนะจ๊ะเอ้ย ไม่ใช่อาจารย์คือ พี่ แกะอ่านหัวใจของเรไรอยู่อาจารย์
อ๋อ
ทำไมหัวอกลูกผู้ชายด้วยกันจะไม่รู้ ผู้หญิงนะเขียนจดหมายให้ผู้ชายนะเวลาเขียนไปก็ทำตาพริมยิ้มหวานใส่จดหมายแบบนี้ต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ
อ๋อ
พี่เดาถูกไหมจ๊ะ
ถูกค่ะ <laughs> แต่ว่า
ฐานะเราแตกต่างกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเฮ้ยเนี่ย พี่มานพรู้อีกแล้วนี่แกะจดหมายอ่านแน่เลยค่ะ
ไม่ใช่พี่เดาถูกหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
เดาถูก
ก็นั่นไงพี่บอกแล้วไงว่ากำลังเดาหัวใจของเรไรอยู่ ฐานะมันแตกต่างกันผู้ชายจนผู้หญิงรวยแหม มันน่าอิจฉาจริงๆเลยนะจ๊ะไอ้ผู้ชายหนุ่มคนนั้นที่กำลังจะได้เศรษฐีคนใหม่ไปเป็นแฟน
<laughs> ไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกค่ะ ลืมชมพี่มานพเลยนะคะวันนี้ดูหล่อขึ้นนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ
ตัดผมหน้าหมามานี่โอ้โห เท่เลยอ่ะ
กรุงเทพเขาเรียกหน้าม้าจ้ะ
<laughs>